พระตำหนักรักรุ่งโรจน์คนโจทย์ขานออนอนงเรียกว่าบ้านเรือนหรรษา ข่าว2 ทุ่มประชุมเทพเหล่าเทวา ประชาชนก็ตั้งหน้าเปิดทีวี ในวันนี้วันที่มีสตรีหนึ่ง เดินแอ่นอกนมตึงๆสมศักดิ์ศรี เป็นคุณหญิงไม่กี่วันไม่ถึงปี ได้เลื่อนยศกฎหมายมีไว้ทำไม เพราะไม่มีกฎและเกณฑ์ไม่เห็นหัว แค่พอใจใครดีชั่วอย่าสงสัย ตามอารมณ์คนแต่งตั้งสั่งเข้าไป สกปรกราดน้ำใส่คล้ายวิลา เจ้าแมวเหมียวไปเดินเที่ยวเลี้ยวลัดเลาะ เจอแมวหนุ่มวัยกระตอกขนหนาหนา เจ้าแมวสาวเฝ้าเมียงมองไม่วางตา พอตกดึกก็เข้าหาเรียกสามี แต่เคราะห์กรรมทำให้แตกแยกเป็นสอง ต้องพลัดพรากโอ้แมวน้องจ้องจะหนี เบื่อปลาทูเบื่อปลาร้าขอลาที ได้คาเวียร์แพงหูฉี่ที่เมืองเบียร์ มีแซลมอนย่างมันย่องกองให้กัด เจอแมวแก่มากกำหนัดยัดด้วยเบี้ย มอบสร้อยคอจ่อแหวนมั่นแมวสาวเพลีย เหมียวเหมียวเมียวเสียวเพราะเสียที่เลียโลม เห็นภาพเก่าของสองเจ้าเผ่าแมวเหมียว ผ่านกี่ฝนทนเปล่าเปลี่ยวเคี้ยวความขม เจ้าแมวหนุ่มกลุ้มกลัดคิดจิตระทม คงหมดบุญต้องคิดข่มลมเลิกไป โอ้แมวสาวหัวเข่าคล้ำดำและสึก โดนล้างน้ำแปลกพิลึกรักแบบไหน พรหมจรรย์ไม่สำคัญอีกต่อไป เดรัจฉานคร้านครวญใคร่คลั่งไคล้คลึง ก็เอามาทาสีขาวเข้าที่หน้า เรื่องผัวเก่าจะโดนด่าถ้าคิดถึง ทาสีส้มที่ฝ่าตีนอันกลมกลึง ทาแก้มฟ้าส่วนข้างหนึ่งทาสีแดง เอาผ้าแพรและผ้าไหมใส่ตุ้มหู เอาสร้อยมุกสองเส้นคู่ระยิบแสง เอาดอกไม้มาแซมหางให้ดูแพง เจ้าแมวสาวโดนจัดแจงให้แต่งตัว เจ้าของสั่งให้นั่งนิ่งอย่าติงไหว ไปออกงานห้ามยักไหล่หรือส่ายหัว ให้หลังตรงคงองศาและอย่ากลัว สายตาคนมองจากทั่วประเทศไทย เจ้าคือแมวมีเจ้าของต้องเชิดหน้า เรื่องผัวเก่าแค่มายาอย่าสงสัย ใครเสือกถามตามตำรวจกวดเข้าไป หรือสั่งขังไอ้พวกไพร่ไม่รู้ความ เสือกเอารูปจาก YouTube มาประกาศ ช่องมีม่อนไม่ขยาดไม่เคยถาม แต่งนิยายขายชาวเน็ตผู้ติดตาม ภาพรูปคู่ของแมวงามยามรักกัน ก็บอกแล้วว่าแมวนั้นมันเป็นสัตว์ ผสมพันธุ์กับแมววัดแมวสวรรค์ กับแมวจรแมวหมอนหมิ่นบ้างตั้งครรภ์จะกี่แมวก็ช่างมันท่านผู้ชม เพราะเจ้าของต้องชะตาหามาเลี้ยง ทั้งเงินทองทั้งเสลี่ยงเอามาถม วิลาน้อยค่อยๆคลานแผ่กับพรม หงายสี่ขาให้เชยชมสมอุรา ปีพ.ศ. 2567 กองทัพแมวก็เอวเคล็ดก็ปวดขา เขาก็ดำเหมือนหำควายเหมือนหำลา รู้ได้ไงมึงก็หาดูกันเอง ยกขโยงโก่งก้นมาอาสาสู้ กองทัพแมวใช่จับหนูจับมะเสง ใช่จับนกยกกันมาเหมือนนักเลง ทอดกฐินแบบครื้นเครงเก่งทำบุญ แมวโคราชเดินนวยนาดมาดละอ่อน กนกวันชื่อกระชอนซ่อนกระสุน เพราะเป็นแมวยศทหารนะ พวกคุณ ใครตอแยลูกกระสุนพร้อมประธาน แมวตัวนี้มีหน้าที่คอยถ่ายภาพ แชะแชะแชะ ภาพก้มกราบในชุดหวาน เอาสองตีนปีนไอโฟน แมวสู้งาน เก็บบันทึกแมวหน้าหวานองค์อนอน องค์อนอนตอนขึ้นรถก็กดรูป ไล่มือถือเช็คตาตูบแล้วสั่งสอน กนกวันฉันคิดว่าภาพปอนปอน จงจัดแจงแสงสะท้อนให้งดงาม กูเป็นบ่าวส่วนมึงเล่าก็แค่ไพร่ ตอนถ่ายรูปต้องมือไว1 2 3นับจังหวะกดแล้วปล่อยอย่าวู่วาม เหมือนตอนกูไปเดินตามท่านเจ้าคุณ หากว่ามึงถึงเวลานภา เปิด โชคชะตาถือกำเนิดบุญเกื้อหนุน ได้โอกาสอย่างตัวกูผู้ลงทุน ไปเฉือนปากไปลดหุ่นศัลยกรรม จากปากห้อยไปร้อยไหมใส่ฟิลเลอร์ ซิลิโคนมีกี่เบอร์พูดแล้วขำ กูลองหมดให้นมโตให้โลกจำ คนก็เชื่อว่ากูล้ำเพราะทำบุญ หารู้ไม่ที่ได้ดีมีวันนี้ เพราะเล่นของมีกลิ่นผีมีกลิ่นฉุน ให้คนรักให้คนหลงเกื้อการุณ ของเขมรหากทุ่มทุนจะหนุนนำ แล้วใครทำย้ำรอยรักปักรอยใคร่ ไม่มีหรอกคนสนใจไร้คนถาม มนมืดมิดปิดจารึกผนึกกาม ผัวจะหลงเห็นว่างามสามเวลา ส่วนหน้าผัวตัวรับของลองพินิจจะหน้าดำผิวเป็นหิดผิวเป็นฝ้า ยิ่งนานวันผ่านราตรีกี่ทิวา จะตกต่ำโดนตราหน้าต้องราคี กนกวรรณประวันจิตคิดวิตกยายเจ้านายเสือกมายกเล่าเรื่องผี กนกวรรณสั่นทั้งตัวกลัวสิ้นดี เป็นตากล้องอยากจะลี้หนีอำลา แต่ก็โดนโยนเข้าห้องต้องปิดปาก เผื่อจะฟลุกเป็นเด็กฝากได้เงินหนา เก็บสะสมส่งที่บ้านให้ยายตา ให้พ่อแม่ซื้อที่นาซื้ออาคาร คือเรื่องราวคราวเห็นข่าวสาวร้อยเอ็ด มาอีกแล้วออกเสด็จสนุกสนาน แต่ละวันไปแต่วัดราชการ เป็นทหารที่ห้าวหาญการทำบุญ กะจะขนสรรพสัตว์จัดชุดใหญ่ ข้ามอนบล่องเรือไปพร้อมสมุน สะสมคนที่จนยากและขาดดุล พุทธคังสังฆคุณมาหนุนนำ แต่ตัดฉากลากย้อนไปที่แมวหนุ่ม โดนเมียทิ้งผัวโคตรกลุ้มนั่งกุมหำ รักต้องห้ามข้ามทำนองผิดคลองธรรม คือเรื่องราวข่าวหัวค่ำขำจริงๆ กลอนตอนนี้มีเรื่องราวสาวตากล้อง กนกวรรณผู้เดินย่องตามนายหญิง ก็เพื่อนกันเป็นเกลอกันเล่นเหมือนลิง มาบัดนี้เป็นเมียคิงต้องวิ่งตาม แต่ก็ดีมีโอกาสได้เลื่อนยศ องค์อนอนผู้ชอยชดคงไปถาม ว่าเพื่อนรักผู้ภักดีต่อองค์ราม ยศต่ำสักคนจะหยามและย่ามใจ เป็นที่มาราชากิจออกฤทธิเดชให้เลื่อนยศเพราะสังเวชอย่าสงสัย กนกวรรณก็ส้มหล่นเอาเข้าไป ขอจบกลอนนะ คนไทยประสบนิกร ที่แต่งมาอย่าคิดมากอย่าลากลึก กูนั่งแต่งตอนดึกๆตอนหมาหอน ตอนตี 3น้ำหยดติ๋งกูไม่นอน ก๊อกน้ำรั่วเสียงสะท้อนนอนยังไง ก็เลยแต่งแข่งวิชาสุนทรภู่ ตายไปนานนะ พ่อครูพ่ออยู่ไหน อยากให้พ่อมาดูเทพประเทศไทย แล้วแต่งกลอนพรอวยชัยให้องค์ออน องค์อนอนออนอนงลงพระลักษณ์เล่นของเล่นในตำหนักซ่อนใต้หมอน ของที่ว่าลาบูบูอย่างแน่นอน 300 ตัวเอามาซ้อนนอนด้วยกัน ผัวเลยรักผัวเลยหลงลาบูบู ตามลิซ่าผู้ซ่าสู้กลอนขำขัน การเล่นของคือของเล่นเล่นทุกวัน อย่าคิดมากนะ ทุกท่านจงฝันดี คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชีวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567